สวัสดีครับ หากทุกท่านเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือน ข่าวสาร และเรื่องราวดีๆ กับทางช่องของเราด้วยนะครับ
ท่านโหรใหญ่ฝันเปรียง นายกคนต่อไปเป็นผู้หญิง ตัวสำรองเป็นผู้ชาย นายไพศาลพืชมงคลนักกฎหมายและอดีตกรรมการผู้ช่วยรองนายกรัฐมนตรี โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กมีเนื้อหาว่า หม่อมเจ้าจุลเจิมยุคลนัดโหรใหญ่บุญเลิศไพรินทร์อดีตสวสอบถามเกี่ยวกับดวงเมืองและวิชาเลขศาสตร์ท่านโหรใหญ่สรุปว่า ว่าที่นายกรัฐมนตรีคนต่อไปเป็นผู้หญิงตัวสำรองจะเป็นผู้ชายซึ่งมีวันเดือนปีเกิดมีตัวเลขนับรวมกันเป็นเลข 8 ท่านรับสั่งถามผมเกี่ยวกับช่วงเวลา 8 ปีของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ทำไมจึงมีนางสงกรานต์เข้าเวรเพียง 5 องค์และปีนี้พระนางกิมิทาเทวีเสด็จเข้าเวรอะไรจะเกิดขึ้นบ้างก็กราบทูลท่านไปว่าการเข้าเวรของนางสงกรานต์นั้นมีมาแต่คัมภีร์โบราณยุคอินเดียใต้รุ่งเรืองในช่วง 8 ปีกว่าของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์นั้น นางสงกรานต์ที่เข้าเวรซ้ำ2 ปีมี 3 องค์คือพระนางกาลกินีเทวีพระนางรากสดเทวีพระนางโคราคาเทวีไม่ต้องอธิบายคุณลักษณะของแต่ละองค์เพราะดูจากพระนามของนางสงกรานต์ก็จะรู้แล้วว่าเป็นอย่างไรอีก2 องค์เป็นนางสงกรานต์ที่ซื่อใสบ้องตื้นและอีกองค์หนึ่งเป็นนางสงกรานต์ที่ไม่เอาไหน ส่วนปีนี้ตั้งแต่วันที่ 14 เมษายนเป็นมหาสงกรานต์พระนางกิมินาเทวีซึ่งเป็นนางสงกรานต์แห่งความเปลี่ยนแปลงจะเข้าเวรหลังจากที่พระนางเคยเข้าเวรมาครั้งล่าสุดเมื่อ 12 ปีก่อนซึ่งเป็นปีที่คุณยิ่งลักษณ์เป็นนายกรัฐมนตรี ดังนั้นความเปลี่ยนแปลงอย่างประเทศไทยหรือการปฏิรูปใหญ่ประเทศไทยน่าจะเริ่มต้นขึ้นแล้วประเทศไทยมีโอกาสที่จะได้นายกรัฐมนตรีเป็นผู้หญิงสูงมากแต่ในทางโหราศาสตร์นั้นจะแย้งกันเพราะว่าที่นายกรัฐมนตรีจะเป็นผู้ชายจะเป็นศูนย์รวมความสามัคคีของคนในชาติในทางโหราศาสตร์ขณะนี้พระอาทิตย์และพฤหัสบดีโคจรเข้าทับลัคนาดวงเมืองซึ่งจอมอสูรราหูโคจรย้อนจากกุมดวงเมืองมาก่อนความมืดแห่งฤทธิ์อสูรความหลงมัวเมาในอำนาจและความชั่วร้ายทั้งหลายในบ้านเมืองกำลังถูกรัศมีอันเจิดจ้าของพระสุริยันและเทพแห่งธรรมคือดาวพฤหัสเข้ามาทำลายโดยมีมวลชนจำนวนมากคือพระเสาร์ขับเคลื่อนโยกหลังลัคนาดวงเมืองอยู่ในราศีกุม เจาะ3ลายเซ็นใครจะได้เป็นนายกคนต่อไป ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่มากความสามารถในวงการบันเทิงเลยแถมมีข่าวว่าดูดวงแม่นยิ่งกว่าตาเห็นเสียอีกสำหรับติ๊กกลิ่นสีหรือชาญณรงค์ขันทีเท้าล่าสุดเจ้าตัวทำนายทายทักลายมือลายเซ็นจนหลายคนบอกว่าแม่น งานนี้ในรายการคนดังนั่งเคลียร์ เลยได้เชิญตัวมาเปิดใจที่มาของดูดวงพร้อมเปิดคำทำนายว่าหลังเลือกตั้งปีนี้ใครจะได้เป็นนายกคนต่อไปของประเทศไทย ลายเซ็นคุณพิธาแบบนี้ดีไหมเขาเขียนตัวพีโยกขวาใช่ไหมเขาอ่อนไหวจะถามใช่ไหมว่าอย่างไรก็ถือว่าใช้ได้นะไม่ได้น่ากลัวอะไรท่าทางจะใหญ่โตไหมคนนี้ใช้ได้ครับ ต่อไปลายเซ็นคุณทักษิณชินวัตรแบบนี้ล่ะเขาเกิดวันที่ 26 กรกฎาคมวันอังคารคุณทักษิณชินวัตรเขาไม่ได้เขียนพยัญชนะเขาใช้เส้นเส้นเป็นตัวสัญญาณบอกเส้นตรงเส้นแนวตั้งกับแนวนอน คนนี้ไม่มีทางรู้แน่ว่าใครคนนี้ล่ะ ถ้าผมรู้ล่ะเขาเกิดวันอาทิตย์ที่ 21 มีนาคมราศีมีนลัคนาราศีมังกรอันนี้คือคุณประยุทธ์จันทร์โอชาเขาเขียนปอโยกซ้ายเขาเป็นคนเชื่อมั่นในตัวเองมากท่านเพิ่งเขียนได้ตำแหน่งนี้เมื่อไม่นานเมื่อก่อนไม่ได้เซ็นแบบนี้แล้วลายเซ็นนี้เป็นคนเจ้าอารมณ์ไหมอย่าบอกเจ้าอารมณ์ไหมเจ้าชะตาเป็นคนหยิ่งทะนงในศักดิ์ศรีอาทิตย์แตกกับสามขัดแย้งเวลาจะพูดก็จะแบบไม่เคยเห็นหรอเคยเจอเปล่าไม่เคยเห็นหรือไง จะได้เป็นนายกอีกครั้งไหมน่าสนใจแต่ว่ามีอยู่คนหนึ่งเกิดราศีสิงห์ลัคนาราศีเมษรหัสหมายเลข13รหัสหมายเลข13ใครคะคุณอุ๊งอิ๊งหรอผมก็บอกว่าเฉยๆไม่ใช่ไม่ใช่งั้นเอาอีกหนึ่งคนแล้วกันลุงป้อมล่ะ ลุงป้อมเกิดวันที่11วันเสาร์เสาร์ทางกาลโยกเป็นอะไรต่อไปเป็นธงชัย ตกลงลุงป้อมใช่ไหมมี1ประยุทธ์วันอาทิตย์ที่11มีนาคมลุงป้อม11วันเสาร์อนุทินชาญวีรกูล13กันยายนวันพุธ3คนนี้หรอผมดูตัวเลขนะเราจะไปทำนายทายทักถามว่าใครมีพลังมากกว่ากันแต่ผมบอกว่าใครมาก็ดี ก็ดีหมดเลยใน3คนนี้ใช่ไหมทั้งหมดถ้าใครขึ้นเป็นนายกดีหมด พอดูออกแล้วล่ะ1กับ3ก็คือเสียหนูหรอคะพูดไปเองนะเปล่งวาจาไปเองนะ ย้อนคำทำนายโหรวสุเผยดวงบ้านเมืองก่อนประกาศยุบสภาแม่นมาก โหรวสุ วสุวัฒน์ คำหอมกุล ได้ทำนายดวงการเมืองบ้านเมือง แม่นจนขนลุก ย้อนคำทำนายของโหรวสุ นักพยากรณ์ดวงชะตาชื่อดัง ที่เผยดวงครึ่งปีแรก จะมีการเปลี่ยนแปลงของขั้วอำนาจ ฝ่ายรัฐบาลชุดเก่า อยู่ได้ไม่ถึงเดือนพฤษภาคมนี้ หลังมีการประกาศยุบสภาและให้มีการจัดการเลือกตั้งใหม่ เป็นการเลือกตั้งทั่วไปในประเทศไทยครั้งที่ 27 คำทำนายของโหรวสุได้โพสต์ผ่านเฟซบุ๊กว่า ช่วงครึ่งปีแรกจะเป็นช่วงของเริ่มต้นของการเปลี่ยนขั้วอำนาจทางการเมือง เป็นช่วงที่มีการเลือกตั้ง แย่งชิงคะแนนเสียง การหาเสียงที่ค่อนข้างจะมีความรุนแรง และมีคดีการโกงเลือกตั้ง รวมไปถึงการวางตัวไม่เป็นกลางของข้าราชการ ทหารตำรวจอัยการ ผู้พิพากษาซึ่งจะทำให้วงการราชการโดยเฉพาะในฝ่ายที่เกี่ยวข้องกับตรวจสอบนักการเมือง และวงการยุติธรรม ที่ตัดสินคดีความของนักการเมือง จะมีความเสื่อม และประชาชน พากันหมดศรัทธา ไม่เชื่อถือ คนทำงานในวงการนี้ มากกว่าหลังรัฐประหารปี 49 และปี 57 ซึ่งเหตุผลมาจากเสถียรภาพของรัฐบาลชุดเก่า ยังไงก็อยู่ได้ไม่เกินเดือนพฤษภาคมนี้ จะต้องมีการยุบสภาก่อนเดือนพฤษภาคมอย่างแน่นอน เพราะสภาจะไม่สามารถทำงานได้โดยเฉพาะตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์เป็นต้นไป แทบจะไม่มีกฎหมายฉบับใด ผ่าน และมีแต่สสโดดประชุมและย้ายพรรคกัน ส่วนช่วงเลือกตั้งน่าจะเกิดขึ้นในช่วงเดือนมีนาถึงมิถุนายน ไม่เกินเดือนกรกฎาคมประเทศไทย จะได้รัฐบาลชุดใหม่ ซึ่งจะตามดวงเมือง คงไม่ได้นายกคนเดิม ที่อยู่มา 8 ปี จะไม่ได้กลับมารับตำแหน่งอีก แต่ช่วงครึ่งปีหลังรัฐบาลที่ได้รับการเลือกตั้งมาใหม่นี้จะมีอายุการทำงานไม่เกิน 2 ปี ถ้าไม่มีการปฏิรูปนักการเมือง สภาและศาล รวมไปถึงการแก้ไขรัฐธรรมนูญ หรือร่างรัฐธรรมนูญใหม่ ถ้าไม่มีการเปลี่ยนแปลงแก้ไขรัฐธรรมนูญ หรือปฏิรูปการเมืองก่อนสิ้นปีนี้ รัฐบาลชุดที่ได้รับการเลือกตั้งมา จะเริ่มมีปัญหาไม่สามารถทำงานได้ โดนแรงกดดันทั้งจากกลุ่มอำนาจเก่าและประชาชนที่เห็นไม่ตรงกัน อาจจะทำให้เกิด เปลี่ยนแปลงทางการเมืองทำให้ไม่สามารถบริหารประเทศต่อได้ และอาจจะมีม็อบใหญ่ในช่วงปี 67 ที่จะนำไปสู่การปฏิวัติเปลี่ยนแปลงทางการเมืองครั้งใหญ่ของประเทศไทย ที่อาจจะเทียบเคียงได้กับปี 2475 แต่เหตุการณ์การเมืองในปีนี้ที่สำคัญส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของการไล่บี้นักการเมืองที่เคยมีตำแหน่งทางการเมืองใหญ่โตในรัฐบาลชุดเก่า ผู้ช่วยนักการเมือง ข้าราชการ รวมไปถึงนายทุน และที่ปรึกษานักการเมืองที่เคยรับใช้อำนาจโดยมิชอบในสมัยที่เป็นรัฐบาล อาจจะโดนการใช้คดีความ ฟ้องร้องจากสิ่งที่เคยทำผิด หรืออะไรที่ไม่ถูกต้องที่ปกปิดเอาไว้ จนติดคุก หรือโดนยึดทรัพย์ได้ แม่นจนขนลุก แห่ย้อนฟังคำทำนาย หมอปลายพรายกระซิบ นายกคนที่ 30 อีกหนึ่งหน้าประวัติศาสตร์การเมืองไทยที่ต้องถูกบันทึกไว้สำหรับผลการเลือกตั้งในปีนี้หลังพรรคการเมืองน้องใหม่ สามารถคว้าชัยชนะได้อย่างสุดทึ่งท่ามกลางประชาชนที่ยังคงเกาะติดสถานการณ์ ขณะที่โลกโซเชียลแชร์สนั่นแห่ย้อนฟังคำทำนายของหมอปลายพรายกระซิบที่เคยพูดถึงนายกคนที่ 30 ไว้ในรายการแฉ เทปออกอากาศเมื่อวันที่ 13 ตุลาคม ปี 64 โดยได้ระบุว่า คนนั้นที่จะได้จริงๆ จากพวกเราเลือกกันจะถูกใจทุกคนมากๆ เป็นคนใหม่เอี่ยมเลย อยากให้รีบทำอะไรกันก่อนเดือนพฤษภาคม หลายคนที่ได้ชมคลิปต่างก็เข้ามาคอมเมนต์เป็นเสียงเดียวกันเช่น สมดังใจนึกเลย แม่นมาก ปีแห่งการเปลี่ยนแปลง แม่นจริงยอมรับ ทุกคำทำนายจริงๆที่สุด แม่นมาก กุมภาจะดึงคนใหม่มา แล้วอยู่เดือนสองเดือน พฤษภาจะได้คนใหม่เป็นต้น